อาหุสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีใกล้พระนครสาวัตถี ก็สมัยนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่ง ทรงพิจารณาอกุศลบาปธรรมเป็นอันมากที่พระองค์ทรงละได้แล้ว และกุศลธรรมเป็นอันมากที่ถึงความเจริญบริบูรณ์ เขาแยกออกสองส่วนว่าละบาปอะไรออกไป และกุศลที่เพิ่มพูนนั้นมีอะไรบ้าง ลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ อกุศลบาปธรรมเป็นอันมากที่พระองค์ทรงละได้แล้วและกุศลธรรมเป็นอันมากที่ถึงความเจริญบริบูรณ์จึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า สิ่งทั้งปวงได้มีแล้วในกาลก่อนคือบาปอกุศลก่อนที่อรหัตตมรรคจะเกิดเนี่ยนะ ไม่มีแล้วในกาลนั้น พออริยมรรคเกิดบาปอกุศลทั้งหมดก็ไม่มี สิ่งทั้งปวงไม่มีแล้วในกาลนั้นคือก่อนหน้านี้มาสัพพัญญูไม่เคยมี แต่ได้มีแล้วในกาลนั้นตอนหลังก็ได้ตรัสรู้เป็นพระสัพพัญญู ไม่มีแล้วจักไม่มี หมายความว่าถ้าหลังจากปรินิพพานไปแล้วก็ต้องไม่มีอะไรละ ย่อมไม่มีในบัดนี้ก็ดับบาปอกุศลได้โดยประการทั้งปวง อธิบายบอกว่าอัตโนอเนเกปาปเกอกุสเลธัมเมปหิเนความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพิจารณากิเลส ต้องกิเลส 1,500 หรือกิเลส 1,500 พันกับอีก5จริงๆก็บอกกิเลส 1,500 นะกิเลส 1,500 ตัณหา 108แต่นี่ทำไมเลขศูนย์กับเลขห้ามสลับกันนิดหน่อย กิเลส 1,500 นะ ไม่ใช่กิเลสกับ 1,500 นี่ คือประกาศว่ากิเลสมันเยอะอะนะอย่าไปสดหนักนั่นในตัวเลขเกินไปเลยก็หมายถึงว่ากิเลสนี่มันมีมากมาย กิเลสทั้งหลายเหล่านี้ที่มันเคยเกิด อันเป็นไปตลอดกาลเบื้องต้น อันหาเวลาไม่ได้ในสันดานของพระองค์เอง หมายถึงชีวิตของพระองค์ในอดีตก่อนที่อรหัตตมรรคจะเกิด อดีตถอยหลังไปเนี่ยนะ ก่อนหน้านั้นอ่ะ โดยเฉพาะตอนที่พระองค์ไม่ได้เจริญ อรหัตตมรรคเป็นต้นเนี่ยตอนก่อนที่อริยมรรคจะเกิดขึ้น กิเลสบาปอกุศลธรรมทั้งหลายก็ไม่ใช่ว่าเกิดน้อยๆก่อนหน้านั้นอกุศลธรรมบาปธรรมมากมายที่ได้เกิดขึ้นในใจของพระองค์ นะเช่น โลภะโทสะโมหะวิปริตมนสิการ ความโลภก็ติดข้องใช่ไหมความโกรธก็ประทุษร้ายความลุ่มหลงโมหะ วิปริมนสิการก็คือการใส่ใจที่วิปริตจากความเป็นจริงนะก็คือใส่ใจแบบคลาดเคลื่อน เช่นไปใส่ใจว่าเที่ยงเป็นต้น อหิริกะคือไม่ละอายต่อความชั่วอโนตปะ ไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรม ความโกรธความผูกโกรธความลบหลู่ความตีเสมอความ ริษยามัจฉริยะมายาสาไถ เนี่ยนะมายาก็หลอกลวงนะสาไถยะก็โอ้อวด ธรรมพะหัวดื้อสารัมพะแข็งดี มานะ เย่อหยิ่งอติมานะก็ดูหมิ่นคนอื่น มัทะก็ความเมาปมาทะก็ประมาท ตัณหาความเพลิดเพลิน อวิชชาก็ไม่รู้สัจจะ อกุศลมูลสามอะไรบ้าง โลภะโทสะโมหะนะทุจริตสามก็ กายทุจริตวจีทุจริตและมโนทุจริตสังกิเลสสาม คือทุจริตตัณหาและทิฏฐิ มนทินสามก็คือมนทินคือมนทินแปลว่าเครื่องเศร้าหมองเครื่องเศร้าหมองคือราคะโทสะและโมหะ วิสมสัญญาก็คือกามสัญญาพยาบาทสัญญาและวิหิงสาสัญญา วิตกสามก็คือกามวิตกพยาบาทวิตกและวิหิงสาวิตกปปัญจะเครื่องเนิ่นช้า สามก็คือตัณหามานะทิฏฐิ วิปลาสสี่ก็คือสุภวิปลาส นิจจวิปลาสสุขวิปลาสและอัตตวิปลาส อาสวะสี่ก็คือ กามาสวะภวาสวะทิฏฐาสวะและอวิชชาสวะ โอคะสี่ก็เหมือนกันกามโยคะภวะโยคะทิฏฐิ ทิโถคะนะอวิโชคะ โยคะสี่ก็คือ กามโยคะภวะโยคะ ทิฏฐิโยคะและก็อวิชชาโยคะ คันธะ นะ อภิชากายคันธะพยาปาฐกายคันธะศีลพัตตปรามาสกายคันธะอิทังสัจจาพินิเวสกายคันธะ อคติก็คือโทสะคติ อันขออภัยระอะไรนะฉันทาคติโทสาคติโมหคติพยาคติ ตัณหุปาทานก็คือตัณหาที่ติดข้องในปัจจัยสี่มีเครื่องนุ่งห่มอาหารที่อยู่อาศัยและยา เจโตขีละก็คือตะปูเครื่องตรึงใจทำให้จิตใจแข็งกระด้าง มีอะไรบ้าง สงสัยในพระพุทธสงสัยในพระธรรมสงสัยในพระสงฆ์ สงสัยในสิกขาแล้วก็มีใจกระด้างในเพื่อนพรหมจรรย์ เจโตวินิพันธะก็คือเครื่องผูกพันใจเครื่องผูกพันใจ5ประการก็มีผูกพันในกามในกายในรูป แล้วก็ ประพฤติพรหมจรรย์ปรารถนาเทพนิกาย นิวรณ์ก็คือเครื่องห้ามห้ามบุญห้ามกุศล กามฉันทานิวรณ์พยาบาทนิวรณ์ถีนมิทะอุทจักกุกุจะและวิจิกิจฉา อภินันทนะห้าก็คือเพลิดเพลินอย่างยิ่งอภินันทนะมันก็ยินดียิ่ง ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ วิวาทมูลหกนะก็คือมูลเหตุให้ทะเลาะวิวาทเพราะความโกรธความผูกโกรธความริษยา เนี่ยนะ อิสาสาไถปาปิชาปรารถนาลามกแล้วก็การยึดถือ แต่ความเห็นของตัวเอง ทั้งหมดนี้ก็เป็นเหตุให้เกิดการทะเลาะวิวาทตัณหากายหกก็คือ รูปตัณหาสัทธตัณหาคันธรสโพธพะและธรรมตัณหา อนุสัยก็คือกิเลสที่มีกำลังที่ยังละไม่ได้มีอะไรบ้าง นะ กามราคานุสัยปฏิฆานุสัย นะอวิชชานุสัยทิฏฐานุสัยวิจิกิจฉานุสัยและ อะไรมานานุสัยนะ มิชตะก็คือความปฏิบัติผิดเนี่ยนะมีอะไร มิจฉาทิฏฐิมิจฉาสังกัปปะมิจฉาวาจามิจฉากัมมันตะมิจฉาอาชีวะมิจฉาวายามะมิจฉาสติมิจฉาสมาธิพวกนี้ก็เป็นการปฏิบัติผิด ตัณหาเป็นมูลเก้าก็คือตัณหาเป็นเหตุให้เกิดการแสวงหาเมื่อหาก็ได้ลาภ เมื่อลาภก็วินิจฉัยเมื่อมีการวินิจฉัยก็ฉันทราคะผูกพันยึดถือหวงแหนเกิดความตนีเกิดการรักษาจับอาวุธทะเลาะเบาะแวงกันเป็นต้นอันนี้เกิดจากตัณหาเป็นมูล อกุศลกรรมบท10ก็คือความชั่วทางกาย3ความชั่วทางวจี4ความชั่วทางใจอีก3ทิฏฐิ62ก็คือทิฏฐิในอดีต18ทิฏฐิปรารภอนาคตอีก44รวมเป็นทิฏฐิ62สัสตทิฏฐิเอกจสัสตทิฏฐิ แล้วก็ อะไรนะอธิจจสมุปปนทิฏฐิ สัญญีวาทะอสัญญีวาทะเนวสัญญีนาสัญญีวาทะเป็นต้น โกธะก็โกรธไง ความโกรธอุปนาหะผูกโกรธ มัคคะลบหลู่ปลาสะตีเสมอ อิจฉาก็คือริษยามัจฉริยะคือตนีมายาคือหลอกลวงสาไถคือโอ้อวดถัมภะหัวดื้อ สารัมภะแข่งดีมานะเย่อหยิ่งอติมานะดูหมิ่นคนอื่น มัทะความเมาปมาทะความประมาทตัณหาความติดข้องอวิชชาความโง่เขลา อกุศลมูลคือรากเหง้าของความชั่ว3อย่าง ทุจริต3ก็กายทุจริตเป็นต้น นี่ต่อไปว่า ตัณหาวิปริต108ก็คือตัณหา3กามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหา คูณอารมณ์6เท่าไหร่3 6 18 18คูณภายในกับภายนอกเป็น เท่าไหร่36 36แบ่งเป็นตัณหาในอดีตตัณหาในอนาคตตัณหาปัจจุบัน36คูณ3เท่ากับ108เป็นต้น บาปอกุศลธรรมอันชั่วช้าลามกเป็นอันมากที่ชื่อว่าอกุศล สิ่งเหล่านี้ที่เรียกว่าอกุศลเพราะมันเกิดจากความไม่ฉลาดเกิดจากความโง่เขลา กิเลสทั้ง 1,500 เหล่านี้เนี่ยนะที่พระองค์ละแล้วตัดเด็ดขาดแล้วด้วยอริยมรรคณควงต้นโพณควงต้นโพพฤกษ์นั่นเองพร้อมทั้งวาสนาพระองค์ก็นั่งพิจารณาตามลำดับบทว่ากิเลสแม้นี้เราละได้แล้วกิเลสแม้นี้เราละได้แล้วก็ละบาปละอกุศลได้เยอะแยะเลยนะ ใครอยากจะรู้ถึงบาปอกุศลเนี่ยนะไปดูในคัมภีร์วิภังค์นี่เห็นเยอะโอ้อกุศลมากมายจริงๆเลย เล่ม68เล่ม68ชื่อว่า ขอโทษ78เล่ม78ชื่อว่าคุถกะวัตถุวิภังค์นะ เรื่องกิเลสล้วนๆเลยเห็นไหม ตั้งแต่กิเลสธรรมดาจนถึงกิเลสเป็นร้อยเป็นพันนั่นแหละ ทีนี้ การปฏิบัติธรรมในพระศาสนาก็คือปฏิบัติเพื่อกำจัดความเศร้าหมองต่างๆเหล่านี้นั่นเอง นะพระพุทธเจ้านี้เป็นตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์ว่าการประพฤติการปฏิบัติการศึกษาในพระศาสนาของพระองค์นั้นน่ะก็เพื่อกำจัดบาปกำจัดอกุศลกำจัดสิ่งที่เลวร้ายที่มีอยู่ในจิตใจเนี่ยนะ ขณะเดียวกันจากการปฏิบัติของพระองค์นะอเนเกจะกุศลธรรมเมพระองค์พิจารณาถึงกุศลธรรมที่หาโทษมิได้ของพระองค์เป็นอันมาก อเนกก็คือมาก เป็นต้นอย่างนี้คือเช่นศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ นะนี่ก็รวบรัดมาเลยเป็นสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อริยมรรคสี่อริยผลสี่ปฏิสัมภิทาสี่ญาณเครื่องกำหนด กำเนิดสี่อริยวงศ์สี่เวสารัชยานสี่นี่เรียกว่าหมวดสี่ ถ้าหมวดห้าก็องค์เป็นที่ตั้งแห่งความเพียรห้าสัมมาสมาธิมีองค์ห้า สัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยญาณห้าอินทรีย์ห้าพละห้า นิสารณียธาตุห้าวิมุตตายตนะห้า วิมุตติปริปจินะสัญญาห้า นี่เรียกว่าหมวดห้าถ้าหมวดหก อนุสติฐานหกคารวะหกนิสรณียธาตุหกอนัสตตวิหารธรรมหกอนุตริยะหก นิเพทภาคิยสัญญาหกอภิญญาหกอสาธารณญาณหกอันนี้เรียกหมวดหก ถ้าหมวดเจ็ดก็ อปริหานิยธรรมเจ็ดอริยทรัพย์เจ็ดโพชฌงค์เจ็ดสัพปริสธรรมเจ็ดนิชระวัตถุเจ็ดสัญญาเจ็ดทักขินายะบุคคลเทศนาเจ็ดขีณาสวะพละเทศนาอีกเจ็ด หมวด8ก็บอกว่าปัญญาปฏิลาภเหตุเทศนา8สัมมัตตะ8โลกธรรมมาติกมะคือ9ล่วงโลกธรรม8อารัมภวัตถุ8อัคคณเทศนา8มหาปุริสวิตก8อภิพายตนะเทศนา8วิโมกข์8แล้วหมวด8หมวด9ที่เป็นคุณธรรมที่พระองค์มีอยู่ก็คือธรรมที่มีโยนิโสมนสิการเป็นมูล9องค์แห่งธรรมะเป็นที่ตั้งแห่งความเพียรอันบริสุทธิ์9สัตตาวาเทศนา9อาคาตปฏิวิริยะเทศนา9สัญญา9นานัตตะ9อนุปุพพวิหาร9อันนี้เราหมวด9ส่วนนาถกรณธรรม10กสินายตนะ10อกุศล กุศลกรรมบท10สัมมัตตะ10อริยวาส10อเสขธรรม10ตถาคตพละ10เรียกว่าหมวด10ส่วนหมวด11ก็คืออานิสงส์เมตตา11อาการธรรมจักร12ธุดงคุณ13พุทธญาณ14วิมุตติปริปจินยธรรม15อานาปานสติ16อปรันตปนิยธรรม16มหาวิปัสสนา18พุทธธรรม18ปัจเจเวคขณะญาณ19ญาณวัตถุ44อุทยพยญาณ50กุศลธรรมเกิน50ญาณวัตถุ77สมาบัติมหาวชิรญาณ 2,400,000 โกฏปัจเจเวคขณะญาณเทศนาอันเป็นวิสัยแห่งสมันตปัฏฐานซึ่งมีนัยหาที่สุดมิได้ ญาณที่ประกาศอัธยาศัยเป็นต้นของสัตว์ทั้งหลายผู้หาที่สุดมิได้ในโลกธาตุอันหาที่สุดมิได้ เหมือนกันอันถึงแล้วซึ่งความเจริญเต็มที่พยานทั้งมวลเหล่านี้เจริญเต็มที่ เพราะอะไรเพราะผลแห่งการบำเพ็ญพระบารมีและผลแห่งการเจริญมรรคตลอดการหาที่สุดมิได้ กระทำพุทธคุณอันบ่ายหน้าต่อมนสิการให้เป็นวรรคเป็นวรรคให้เป็นกองเป็นกองด้วยภาฤทัยว่า ธรรมะอันหาโทษมิได้แม้เหล่านี้มีอยู่ในเราธรรมะอันหาโทษมิได้ แม้เหล่านี้มีอยู่ในเรา คือพระองค์เนี่ยนะคิดดูนะขนาดเป็นพระพุทธเจ้าแล้วใช่ไหมว่าพระองค์กำจัดพิษภัยทุกโทษบาปอกุศลอะไรออกไปบ้างพระองค์รู้หมดเลยมาแยกเป็นหมวด1 2 3 4แยกแยะไปหมด ขณะเดียวกันคุณธรรมที่มีอยู่ในจิตใจของพระองค์ที่เป็นคุณธรรมที่พระองค์ได้เจริญทำให้มีขึ้นมีอะไรก็มาจำแนกว่าคุณธรรมเหล่านี้ก็มีอยู่ในเราคุณธรรมเหล่านี้ก็มีอยู่ในเราของเรานี่ใช้เวลาสัก2 นาทีนี่น่าจะหมดเนาะ เท่าไหร่ดี เป็นชั่วโมงเลยเนาะ คิดพระไตรปิฎกเล่มนั้นเราก็อ่านมาแล้วอย่างดีอย่างนี้ว่า ศีลนั้นเราก็สมาทานเป็นอย่างดีพระพุทธคุณเหล่านี้เราก็เลื่อมใสไล่เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆโอ้ถ้ามีบุญขนาดนั้นก็อนุโมทนาด้วย อันนั้นก็เรียกว่าพิจารณาถึงคุณธรรมที่มีอยู่ในจิตใจของตัวเองพระพุทธเจ้ามาพิจารณาถึงว่าพระองค์นี้มีคุณธรรมอะไรบ้าง ที่มีอยู่ในใจของพระองค์ก็จัด จำแนกแจกแจงแยกแยะเป็นหมวด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตลอดจนถึงนั่นแหละ 2,400,000 โกฏแล้วก็สมันตปัฏฐานอันหาในที่สุดมิได้ ญาณที่รู้อัธยาศัยของสัตว์อันหาที่สุดมิได้นั้นพยานของพระองค์นี่กว้างขวาง ที่พระองค์บอกว่าอสงไขยนี่มีอยู่4ใช่ไหม ที่มีในพุทธวงศ์นะอสงไขย4คือ1อะไรหมู่สัตว์2อากาศ3จักรวาล อย่างที่4ก็คือพุทธญาณเนี่ยเป็นสิ่งที่ หาที่สุดไม่ได้ คือบุคคลตามรู้รู้ยังไงก็รู้ไม่สุดเพราะปัญญาของพระองค์เนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยนะ พระพุทธคุณทั้งหมดแม้พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ไม่อาจมนสิการตามลำดับบทได้หมดสิ้นเพราะเป็นธรรมะที่หาที่สุดไม่ได้หาปริมาณไม่ได้ ดังที่พระองค์ตรัสไว้ว่า แม้พระพุทธเจ้าจะพึงพรรณนาคุณของพระพุทธเจ้า หากไม่ตรัสอย่างอื่นแม้ตลอดกัป กัปก็จะพึงถึงความสิ้นไปในระหว่างกาลนาน นะผู้สรรเสริญพระพุทธคุณระลึกพระพุทธคุณไปเรื่อยๆเอามาพูดยังไง กัปนี้หมดก่อนแต่คุณของพระตถาคตทั้งหลายก็ไม่ หมดสิ้นเนี่ยนะ ก็ยิ่งเหมือนกับยิ่งอะไรนะท่องจักรวาลหรือไม่ก็นั่งนับสัตว์ดูนะ นับ1 2 3นั่งนับปลวกกันดูที่มีเท่าไหร่ นับมดนับปลานับคนยังพอนับได้บ้างไง ถ้าไปนับสรรพสัตว์ทั้งหมดสัตว์นับสัตว์บกนับสัตว์น้ำเป็นต้นเนี่ยแล้วนับทุกๆจักรวาลเนี่ยมันจะนับสักเท่าไหร่นะ พระพุทธปัญญาของพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันยิ่งนับถ้าเรียกว่าถ้าลักษณะมันนับแบบนั้นมันนับไม่ไหวหรอกเพราะพระองค์เป็นผู้มีพระคุณหาที่สุดไม่ได้มีพระคุณกว้างขวางเนี่ยนะ แล้วอย่างที่ทั่วๆไปก็จะอุปมาอะไร พระผู้มีปัญญาพระผู้มีปัญญาเสมอด้วยแผ่นดินว่างั้นเถอะ ยกตัวอย่างว่าถ้าเสมอด้วยแผ่นดินคือเดินไปที่ไหนเราไปพ้นแผ่นดินไหม ไม่พ้นบอกว่าปัญญาของพระพุทธเจ้าไปอยู่ทุกหนทุกแห่งคือมีปัญญามากอย่างนั้นนั่นเอง นะพระผู้มีปัญญาหาที่สุดไม่ได้ แล้วก็ตรัสอีกว่าใครใครไม่พึงนับชื่อของพระมเหสีเจ้าโดยพระคุณที่มีอยู่ พึงยกพระนามขึ้นโดยพระคุณแม้ตั้งพันนามแค่ว่าเอามาตั้งชื่อนะว่าคนที่มีชื่อเยอะที่สุดก็คือพระพุทธเจ้าเพราะเรียกชื่อตามพระคุณ เช่นว่าอะไรนะผู้ทรงวิชาสามนะใช่เตวิชโชชละพินโยปฏิสัมพิทะปัตโตเป็นต้นเอาสิ่งเหล่านี้มาตั้งเป็นชื่อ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 ตั้งไปเถอะ10 ปีก็ไม่มีจบเหมือนกัน ก็ในครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จกลับจากบิณฑบาตภายหลังพัดเสด็จเข้าพระวิหารประทับยืนที่หน้ามุขพระคันธกุฎีเมื่อภิกษุทั้งหลายแสดงวัดแล้วหลีกไปพระองค์ก็เสด็จเข้ามหาคันธกุฎีประทับนั่งเหนือบวรพระพุทธอาฏที่บรรจงจัดไว้ ทรงส่งพระญาณอันมีอดีตชาติของพระองค์เป็นอารมณ์เป็นไป โคจรท่องเที่ยวไประลึกถึงชีวิตของพระองค์ที่ผ่านมาในอดีต อดีตชาติของพระองค์มีประเภทหาที่สุดไม่ได้หาประมาณไม่ได้ปรากฏแจ้งตลอดกาลระหว่างหาประมาณไม่ได้ พระองค์ส่งญาณเนี่ยนะโคจร จระก็คือเที่ยวไปเป็นญาณที่มีกิเลสเป็นอารมณ์ ใคร่ครวญถึงกิเลสของตัวเองที่เคยเกิดในสังสารวัฏในอดีตอันหาที่สุดไม่ได้เนี่ยนะ พิจารณากิเลสเหล่านี้ว่าเป็นมูลแห่งทุกขขันธ์เป็นกองทุกข์ที่ใหญ่หลวงนี้พิจารณากิเลสเหล่านั้นตามลำดับมุขคือการละ พิจารณาถึงกิเลสที่ถูกละไปแล้วตัวนั้นก็ถูกละไปแล้วตัวนั้นก็ถูกละไปแล้วเนี่ยนะ หลังจากนั้นพระองค์ก็พิจารณาอริยมรรคพร้อมทั้งอาการพร้อมทั้งปริวาสพร้อมทั้งอุเทศอันกระทำการละกิเลสเหล่านั้นอีกว่ากิเลสเหล่านี้หนอเราละได้เด็ดขาดแล้วด้วยดีจึงทรงกระทำไว้ในพระทัยซึ่งธรรมะอันหาประมาณไม่ได้ มีศีลเป็นต้นของพระองค์อันมีประเภทหาที่สุดหาประมาณไม่ได้แม้แต่ศีลของพระพุทธเจ้านี่อันนี้ก็เป็นศีลของพระองค์นี้ก็เป็นศีลของพระองค์นี้ก็เป็นศีลของพระองค์ไปอ่านพรหมชาลสูตรเถอะเป็นต้นเนี่ยนะนี่เป็นเพียงตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์ว่าพระองค์มีศีลเยอะมีสมาธิเยอะมีปัญญามาก แล้วพระคุณต่างๆเอามาจำแนกแจกแจงไม่มีจบ แต่ที่จบก็คือเราจนปัญญาที่จะสรรเสริญนี่สิจนปัญญาที่จะจำได้เป็นต้น ก็กล่าวท่านจึงกล่าวว่าสมัยนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าพิจารณาประทับนั่งพิจารณาอกุศลธรรมอันลามกเป็นอเนกที่พระองค์ละได้แล้ว คือในสมัยที่อริยมรรคไม่เกิดใช่ไหมจิตเป็น สมัยที่ยังท่องเที่ยวอยู่ในวัฏฏะยังไม่แทงตลอดอริยสัจยังไม่บรรลุอริยมรรคยังไม่เป็นพระสัพพัญญูเมื่อท่องเที่ยวไปในวัฏฏะก็ถูกบาปอกุศลเป็นอันมากเล่นงานครอบงำย่ำยีท่วมทับเนี่ยพิจารณาว่ากิเลสเหล่านั้นเหล่านั้นเหล่านั้นถูกตัดหัวหมดแล้วเนี่ยนะ ตัดหัวกิเลสนี่แหละที่มันได้บุญอย่างเดียว พันพระองค์ก็ละได้แล้วแล้วก็พิจารณากุศลธรรมเป็นอันมากที่ถึงความบริบูรณ์ด้วย ภาวนากุศลที่มีขึ้นในใจของพระองค์เนี่ยเกิดจากภาวนาใช่ไหม เริ่มภาวนาเป็นกุศลเริ่มเอาจริงเอาจังแต่เมื่อไร ตั้งแต่ตั้งความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ พอตั้งความปรารถนาในการเจริญกุศลจนกุศลเกิดขึ้นหาที่สุดไม่ได้หาประมาณไม่ได้กุศลเหล่านั้นก็ถึงความบริบูรณ์เจริญงอกงาม ครั้นพิจารณาพระองค์ก็เปล่งอุทานแสดงถึงปีติและปราโมทย์ที่เกิดขึ้นแล้ว นะอุทานที่พระองค์เปล่งว่าสิ่งทั้งปวงได้มีแล้วในกาลก่อนไม่มีแล้วในกาลนั้นสิ่งทั้งปวงไม่มีแล้วในกาลก่อนได้มีแล้วในกาลนั้นไม่มีแล้วจักไม่มีและย่อมไม่มีในบัดนี้อธิบายว่าอหุปุเพความว่า ก็ก่อนแต่เกิดอรหัตตมรรคญาณหมู่กิเลสมีราคะเป็นต้นทั้งหมดได้มีแล้วในสันดานของเราแล้ว ในหมู่กิเลสเหล่านี้แม้กิเลสไรๆจะไม่มีก็หาไม่ได้ มันเคยมีมาแล้วเหมือนกับว่าเราเคยเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะเนี่ยนะมีอกุศลไหนบ้างที่ไม่เกิด เหมือนอย่างว่าถ้าท่องเที่ยวไปในวัฏฏะเนี่ยนะมีสรีระแบบไหนบ้างที่เราไม่เคยเป็น พระองค์บอกว่าใน สังสารวัฏอันยาวนานเนี่ยที่พระองค์ไม่เคยเป็นอะไรนี่หาได้ยาก เว้นแต่เป็นพระอริยะนะที่เหลือเป็นมาหมดแล้วว่างั้น แล้วก็สถานที่อยู่เว้นสุทธาวาสก็อยู่มาหมดว่างั้น ก็แสดงว่าสังสารวัฏที่ยาวนานแล้วบาปอกุศลที่เคยเกิดในอดีตล่ะ เคยเกิดขนาดไหน พันกิเลสเหล่านั้นเนี่ยกิเลสไรๆจะไม่มีก็หาไม่ได้บทว่าตถานาหุ ในการนั้นคือในเวลานั้นได้แก่ในขณะอริยมรรคหมู่กิเลสไม่ได้มีคือไม่ได้มีเลย หมู่กิเลสนั้นกิเลสแม้มีประมาณน้อยชื่อว่าเรายังละไม่ได้ในขณะอริยมรรคย่อมไม่มี อันกิเลสเนี่ยนะถูกอริยมรรคกำจัดโดยสิ้นเชิงอันนี้อนุภาพของอะไร อนุภาพของพระนิพพานว่าอริยมรรคที่มีพระนิพพานเป็นอารมณ์นั้นสามารถถ่ายถอนสามารถกำจัดกิเลสทั้งหมดได้โดยไม่มีส่วนเหลือเนี่ยนะในขณะแห่งอริยมรรค บทว่านาหุปุเพความว่าก็ธรรมะอันหาโทษไม่ได้หาประมาณไม่ได้ของเรานี้บัดนี้เราได้ประสบบริบูรณ์แล้วด้วยภาวนาด้วยการเจริญขึ้นนะด้วยการทำให้มีขึ้น ธรรมะอันหาโทษไม่ได้แม้นั้นในการก่อนแต่ขณะอริยมรรคไม่ได้มีแล้วคือไม่มีเลยเช่นอาสาธารณญาณเนี่ยนะ อาสาธารณญาณของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีต่อเมื่อพระองค์เป็นพระพุทธเจ้าแล้วคืออรหัตตมรรคเกิดขึ้นแล้วนะอาสาธารณญาณ6เวสารัชญาณ4เป็นต้นจึงได้เกิดขึ้น บทว่าตถาอหุความว่าก็อรหัตตมรรคญาณเกิดขึ้นแก่เราในการใด ในการนั้นธรรมะอันหาโทษไม่ได้ทั้งหมดได้มีแล้วแก่เรา จริงอยู่คุณแห่งพระสัพพัญญูทั้งหมดพร้อมด้วยการบรรลุอรหัตตมรรคย่อมอยู่ในเงื้อมพระหัตถ์ของพระพุทธเจ้าทั้งหลายทีเดียวอยู่ในเงื้อมมือนะ ก็อยู่ในเงื้อมมือพร้อมที่จะนึกอะไรก็เป็นสิ่งนั้นไปหมดเลย บทว่าณจาหุณจะภวิสติณเจรติวิชติความว่า ก็ธรรมะอันหาโทษไม่ได้คืออริยมรรคนั้นใดเกิดขึ้นแล้วณประเทศเป็นที่ผ่องใสเนี่ยนะที่จริงเกิดณประเทศนะมณฑลแห่งโพธิญาณของเราอ่ะอันเป็นเหตุให้เราละหมู่กิเลสทั้งหมดได้เด็ดขาด อริยมรรคนั้นก่อนแต่ขณะมรรคไม่มีและไม่ได้มีแก่เราเลยฉันใดอริยมรรคนี้ก็ฉันนั้น จักไม่มีคือต่อไปพระพุทธเจ้าจะต้องเกิดอริยมรรคอีกไหม โสดาปัตติมรรคเกิดครั้งเดียวสกทาคามิมรรคก็เกิดครั้งเดียวอนาคามิมรรคเกิดครั้งเดียวและอรหัตตมรรคก็เกิดแค่ครั้งเดียวเนี่ยนะเพราะฉะนั้นอริยมรรคก็จะไม่เกิดอีกต่อไป ขณะเดียวกันเนี่ยกิเลสก็จะไม่เกิดอีกต่อไปเพราะอะไรเพราะอริยมรรคเกิดขึ้นทำกิเลสประหารกิเลสได้เสร็จสิ้นแล้วมันกิเลสเหล่านั้นก็จะไม่มีกิเลสที่จะต้องละไปอีกบัดนี้ในปัจจุบันนี้ก็ไม่มีกิจที่จะต้องทำเพื่อการละกิเลสไม่มีกิจต้องทำเพื่อเจริญอริยมรรค แต่พระองค์ก็เข้าพระสมาบัติเพื่อทิฏฐธรรมสุขวิหารธรรมเป็นต้น สรุปว่าอริยมรรคไม่เป็นไปมากครั้งจึงเรียกว่าไม่ถึงฝั่งคืออริยมรรคสองครั้งโสดาปัตติมรรคไม่มีจำเป็นต้องมีซ้ำไหม ไม่ต้องอรหัตตมรรคต้องซ้ำไหมบอกไม่ต้อง ดังนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะทรงพิจารณาถึงอกุศลธรรมที่พระองค์ละได้เด็ดขาดในสันดานของพระองค์ ด้วยอริยมรรคและธรรมะอันหาโทษไม่ได้หาประมาณไม่ได้อันถึงความบริบูรณ์ด้วยภาวนา สังเกตดูนะในตรงนี้เน้นอะไรเน้นปหาตปธรรมกับเน้นภาเวตปธรรมว่าปหาตปธรรมสิ่งที่ถูกละเนี่ยนะสิ่งที่สมควรละพระองค์ได้ละหมดสิ้นแล้วสิ่งที่สมควรเจริญพระองค์ก็เจริญได้อย่างเต็มเปี่ยมเพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหม จึงเปล่งอุทานอันเกิดด้วยกำลังปีติที่เข้าน้อมเข้ามาในตนเนี่ยนะเขาบอกว่ายิ่งพิจารณาถึงทุกโทษทั้งหมดที่ตัวเองละได้แล้วพิจารณาคุณที่มีอยู่โดยประการใดๆปีติปราโมทย์ก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมีความสุขมากขึ้นใช่ไหม ด้วยคาถาต้นแสดงถึงเวสารัชยานเบื้องต้นทั้งสองเท่านั้น เวสารัชยานสองข้อหลังเป็นอันทรงประกาศดีแล้วทีเดียวเพราะประกาศถึงสัมมาสัมโพธิญาณ ถ้าดูนะบอกว่า พิจารณาอกุศลที่พระองค์ละไปแล้วอันนี้เรียกว่าขีณาสวะปฏิญญา ปฏิญญาว่าพระองค์ถึงความเป็นผู้สิ้นอาสวะสิ้นบาปสิ้นอกุศลสิ้นกิเลสโดยประการทั้งปวง เอาเครื่องมือคือกิเลสเหล่านี้ไปตรวจเช็คดูในพระพุทธเจ้ามีอะไรเหลืออยู่บ้างมีไหม ไม่มีพระองค์นี้เป็นพระขีณาสพสิ้นอาสวะสิ้นบาปสิ้นอกุศลเหล่านี้โดยประการทั้งปวง เรียกว่าถ้าคนไม่มีข้อมูลก็ว่าไปอย่างหนึ่งถ้ามีความรู้โดยละเอียดแล้วเอาไปตรวจดูมีพฤติกรรมทางกายทางวาจามีความรู้สึกนึกคิดใดๆบ้างที่เจือไปด้วยบาปอกุศลไม่มีเลยท่านพญามารเนี่ยติดตามหาช่องหาโอกาสหาเป็นปีก็หาไม่พบ เนี่ยนะ ขณะเดียวกันเนี่ยมีความรู้ในเรื่องคุณงามความดีทุกอย่างเอาไปตรวจดูว่าสิ่งเหล่านั้นมีอยู่ทั้งหมดใน พระพุทธเจ้าเขาเรียกว่าสัมมาสัมพุทธปฏิญญา อ่ะนะ เวสารัชยานมีสี่ใช่ไหมหนึ่ง ขีณาสวะปฏิญญาสอง อะไรสัมมาสัมพุทธปฏิญญาสาม อะไรนะ นิยานิกธรรมเทศนาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อันตรายิกธรรมเทศนามีสี่อย่าง ขีณาสวะปฏิญญาก็คือปฏิญาณว่าเป็นผู้สิ้นกิเลสสิ้นอกุศลโดยประการทั้งปวง สัพพัญญูปฏิญญาหรือนะสัมมาสัมพุทธปฏิญญาก็คือปฏิญญาณว่าพระองค์รู้สรรพสิ่งจริงๆนะรู้ทั้งหมดรู้อดีตอนาคตรู้ปัจจุบันรู้ทั้งสังคตะอสังคตะรู้ทั้งบัญญัติปรมัตถ์โวหารอะไรทุกชนิดรู้หมดเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือ นิยานิกธรรมเทศนาก็คือคำสอนที่พระพุทธเจ้าเอามาสอนนั้นอ่ะสอนแล้วผู้ที่ปฏิบัติตามนำออกจากทุกข์ได้จริงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อะไรนะ อันตรายิกธรรมเทศนาสิ่งใดที่พระองค์บอกว่ามีทุกข์มีโทษเป็นสิ่งที่เสียหายเลวร้ายก็เป็นจริงอย่างที่พระองค์ว่าทุกประการ ก็เห็นชัดในพระพุทธคุณนะใครที่อยากจะเจริญพุทธานุสติก็พิจารณาถึงปหาตปธรรมที่พระองค์ละแล้วพิจารณาถึงภาเวตปธรรมที่พระองค์เจริญก็ได้เนี่ยนะจะได้เข้าใจคำว่าสัมมาสัมพุทโธนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ยนะสูตรนี้อธิบายคำว่าสัมมาสัมพุทธัสสะได้เป็นอย่างดี